มาแกะครับ มา พัสดุเซตนี้ถูกส่งออกมาตั้งแต่ประมาณวันที่ 10 11 ประมาณนี้นะครับ ก็เลยเอามาแกะพร้อมกันเลย มาเลย ซองแรกมาจากน้องทานทิพย์กันอิน สวัสดีค่ะพี่ทองดี หนูชื่อตะวันค่ะ อายุ 12 ปี โอ้ อายุ 12 ปีแล้ว วันนี้หนูได้โอกาสส่งของมาให้พี่ทองดีนะคะ วันนี้หนูส่งเมลอน และทำไมขีดค่ะ <laughs> ไปให้นะคะ ขอให้ชอบค่ะปลอลายมือไม่สวยค่ะ นี่ถือว่าลายมือสวยนะครับ YouTube ตะวัน มีดอทด้วยนะครับ Love รูปผู้หญิงที่มีผู้ติดตาม 336 คน โอ้ มีคนติดตามเยอะแล้วนะครับ แสดงว่าช่องของน้องตะวันเนี่ย ต้องมีอะไรดี มีต่อ มีแจกสกุชชี่ปิดเมื่อครบ 400 ซับค่ะ เด็กๆที่มียอดซับเกิน 200 300 นี่ครับ แสดงว่าเด็กๆเนี่ย ช่องของเด็กๆเนี่ย มีอะไรดีๆสักอย่างหนึ่งแหละ หาจุดให้เจอ เมลอน อ๋อ นี่คือเมลอนใช่ไหม โอ้ เมลอน โอ้ หอมกลิ่นขนมปังเนาะ เหมือนกลิ่นนมแมวอะครับเด็กๆ จริงๆน้องตะวันเขียนมานะ่ะ ส่งสกุชชี่ทำเองมาด้วย แต่เกิดเปลี่ยนใจ <laughs> และนี่ก็คือ เมลอนจากน้องตะวันครับ ช่องตะวัน .love ขอบคุณตะวันครับ ต่อไปเป็นพัสดุมาจากเด็กหญิงมนสวรรค์ เขมพัฒน์น้องอันอัน ใช่หรือเปล่า <laughs> อ่านถูกหรือเปล่ามาแกะเลย ฝาก channel หน่อยนะคะ อ่านว่าอะไร คาวิวเหรอ Yummy Channel คาวิว Yummy Channel ถึงพี่ทองดีสุดหล่อ วันเนี้ยหนูส่งของไปให้เล็กน้อย แต่ส่งให้ด้วยใจ พี่ทองดี หนูมีคำถาม พี่ทองดีอายุกี่ปีคะ <laughs> หนูติดตามพี่ทองดีตั้งแต่ 10,000 ซับ หนูรักพี่ทองดีนะคะ เด็กๆชอบถามอายุพี่ทองดีไม่บอกหรอก <laughs> ถ้าอยากเรียกลุงก็ได้นะ นี่พี่ทองดี ว้า แขนไม่เท่ากัน <laughs> สั้นข้างยาวข้างอ่ะ อันส่งสกุชชี่ทำเองมาใช่ไหมครับ นี่คืออะไรอ่ะ เค้กเค้ก เค้กแน่นอน ถ้าดูอย่างนี้เค้กเห็นไหม เพราะมันมีสตรอเบอรี่เหรอ อันเค้กเค้ก เด็กๆต้องทากาว หลายๆชั้นครับ ทา5ชั้นน่ะเป็นอย่างน้อย Eat me กินฉันเลยได้เลย เงยสกุชชี่ และนี่ก็พวงกุญแจ หัวใจ โอ้หมากฝรั่ง <laughs> หมากฝรั่ง <laughs> มีแมงสาบอ่ะ โอ้นึกว่าส่งหมากฝรั่งมากินอ่ะ ตกใจเลยแมงสาบงับนิ้วเลยอ่ะ <laughs> อันแกล้งพี่ทองดีซะแล้วอ่ะ ฝากไปก่อน และนี่ก็เป็นของที่ส่งมาจากน้องอันอัน เอ๊ะนะอันอันช่องอะไรนะอันอัน คาวิวยัมมี่ Channel ขอบคุณครับอันอัน ต่อไปเป็นพัสดุมาจากน้องนัทดนัยชนสวัสดิ์อู้เด็กผู้ชาย โอ้นานๆจะมีพัสดุส่งมาจากเด็กผู้ชายสักที ถึงพี่ทองดี เสียงเด็กผู้ชายไม่ได้พากมานานน่ะ ถึงพี่ทองดี สวัสดีครับพี่ทองดี ผมน้องเกมโอ้สวัสดีครับน้องเกม ฝากเนื้อฝากตัวช่อง อ๋อ ช่องไม่ใช่ดีเจนะครับ GJ in Show ด้วยนะครับ ได้เลยครับน้องเกม ช่อง GJ in Show หน้ากากทองดีอุ้ย เอ๊ะ อะไรแปลกๆ ตรงนี้แก้มเป็นวง และนี่คือ ระวังขนจักรแล้ว้าย มีขนจักรแล้โอ้โหดำเป็นวงกลมเลยดำเป็นป้านเลยขนจักรแล้พี่ทองดีอ๋อเซอร์ไพรส์มากเลยน้องเกม ส่งตุ๊กตามาตุ๊กตาหมา อยากเป็นตุ๊กตาน่ารักตุ๊กตาหมาสกุชชี่สกุชชี่ โอ้ยมันนิ่มมากอะเด็กๆ โอ้ยเนื้อสกุชชี่มันใช่เลยอะ โอ้ slow มาก ของแท้ของปลอมยังไงพี่ทองดีไม่มีความรู้เรื่องสกุชชี่เลยต้องอาศัยเด็กๆนี่แหละช่วยบอก และนี่เป็นของจากน้องเกมนะครับ ช่อง GJ in Show ยูฮูขอบคุณครับน้องเกม พัสดุกล่องต่อไปมาจากช่อง Minion Shop สุรพิษจันทวงศ์ จากขอนแก่นส่งอะไรมาหมูยอกุนเชียงหรือเปล่า พาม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 ฟาบโอ้โห เจ๋งไอเดียเจ๋ง นี่มันซองนมหนองโพใช่ไหมเนี่ยเห็นวัวแดงอยู่ <laughs> เดี๋ยวเอาจดหมายก่อนจดหมายเปิดอ่านนะครับโน้ต FC พี่ทองดีนะครับ ช่อง Minion Shot สวัสดีครับพี่ทองดีผมชื่อบอมนะครับสวัสดีครับน้องบอม ผมชอบดูคลิปพี่ทองดีมากเลยครับ แม่ก็ดูด้วยครับอ๋อสวัสดีครับคุณแม่ FC พี่ทองดีนะครับอ๋อสวัสดีน้องบอมกับคุณแม่ด้วยนะครับดีใจจัง ทองดีเฮ้ยเฮ้ย ทองอะทอง มันคือสกุชชี่ทองหรือเปล่าเอ๊ะ แล้วไอ้ส้มๆนั่นสกุชชี่อะไร แกะ มันคืออะไร ตัว L ขาไก่ เท้าคน เลข 7สระอี ปืนเปียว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  <laughs> มันคืออะไรน้องบอมอ้าวนึกว่ามันเป็นสกุชชี่ไม่ใช่เป็นกล่องกระดาษนี่เป็น โอ้ช็อกโกแลตช็อกโกแลตใช่ไหม น้องบอมส่งช็อกโกแลตมาพี่ทองดีไม่ครบอ่ะ <laughs> กลับไปแล้ว อร่อยอ่ะ นี่เป็นโดเรมอน คงจะเปิดไฟเหมือนคิตตี้ใช่ไหม นี่ น่ารักอ่ะ ชอบ เยอะวัดแซบได้ปลาแบนแล้ว ได้ปลาแบนมาใส่หัวแล้ว แป๊บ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 เนี่ยพี่ทองดีใส่ปลาแบนน้องบอมเข้าไปในหัวกะโหลกแล้ว ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊งเงอปิ๊งปิ๊งเลยปิ๊งปิ๊ง ได้ปลาแบนแล้วใช่ไหมอันนี้ทำมาจากเหมือนยางหรือฟองน้ำเนี่ย ปลา คืออะไรอะ ฮะ กระดาษนะเนี่ยขนมกระดาษเหรอลองกินสิ ไม่ใช่กินไม่ได้ <laughs> กัดไปแล้ว โอเคและนี่ก็คือของจากน้องบอมนะครับ ช็อกโกแลตอร่อยมากขอบคุณน้องบอมครับ เอาละครับและนั่นก็เป็นพัสดุทั้งหมดที่แกะไปในวันนี้นะครับ ขอบคุณเด็กๆทุกๆคนที่ส่งของมาให้พี่ทองดีนะครับจริงๆแล้วของที่แกะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าพี่ทองดีไม่ได้ตัดออกมาเพราะว่ามีเด็กๆหลายคนยังส่งเงินมาขอซื้อสกุชชี่พี่ทองดีอยู่20 บาทบ้าง50 บาทบ้าง ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับเด็กๆพี่ทองดีไม่ได้ทำสกุชชี่ขายนะเพราะว่ามันทำไม่ทันน่ะถ้าพี่ทองดีขายให้เด็กนะ แล้วคนอื่นก็จะส่งเงินมาขอซื้อสกุชชี่พี่ทองดีพี่ทองดีจะทำยังไงให้ทันล่ะ เนี่ยขอผู้โชคดีนะ2 เดือนแล้วยังทำไม่เสร็จเลย <laughs> แล้วใครยังไม่ได้ส่งไปรษณีย์มาแล้วอยากส่งนะครับ อย่าส่งเงินมาขอซื้อสกุชชี่นะพี่ทองดีขอร้องพี่ทองดีลำบากใจมากเลยสงสารเด็กๆ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย